สวัสดีครับ ผมธนกฤษ Abiz Machine Vision สำหรับหัวข้อที่ผมจะชวนคุยในวันนี้ก็คือระบบ ทรี ดี Vision Why we need ทรี ดี Vision ทำไมเราต้องใช้ระบบ ทรี ดี Vision ผมคิดว่าทุกคนเคยเจอปัญหาว่าเวลาเราใช้กล้อง ทู ดี ไปตรวจสอบชิ้นงานที่มีความสูงต่างกัน หรือชิ้นงานที่ไม่สามารถที่จะคุมแสงได้ คือเราไม่สามารถจะคุมแสงภายนอกได้ หรือว่าชิ้นงานที่มีคอนทราสต์ไม่เท่ากัน หรือคอนทราสต์ต่ำมากๆ อย่างเช่นพวกยางรถยนต์ต่างๆนะ หรือต้องการวัดขนาดที่มีความแม่นยำสูง อันนี้เป็นปัญหาต่างๆที่เราเจอกันในการใช้ระบบ Machine Vision ที่เป็น ทู ดี ทั่วไป ระบบ ทรี ดี ที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นระบบที่ใช้กล้องเพื่อสามารถที่จะตรวจวัดขนาดแล้วได้ทั้งแนวแกน X แกน Y แกน Z ออกมาด้วย ถ้าเราเปรียบเทียบเทคโนโลยีระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี ถ้าเป็น ทู ดี เนี่ย สิ่งที่กล้อง ทู ดี ให้มาก็คือความเป็น คอนทราสต์ ของภาพ ภาพออกมาจะบอกว่าส่วนไหนเข้มกว่า ส่วนไหนสว่างกว่า นั่นคือ คอนทราสต์ ของภาพ แต่สิ่งที่กล้อง ทรี ดี ให้ก็คือเป็นรูปร่าง เราสามารถดูเป็นรูปร่างบอกเป็นขนาด x y z มาได้เลย ก็คือได้ทั้งรูปสามมิติขึ้นมาเลย สำหรับงานที่เหมาะที่จะใช้กล้อง ทรี ดี Vision เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา ก็คืออันแรกก็คือการ การวัดขนาด การวัดปริมาตรต่างๆ เพื่อให้ได้ค่าแกน x แกน y แกน z เมื่อเราได้ค่า x y z ออกมา เราก็สามารถหาปริมาตรของชิ้นงานได้ เราต้องการวัดรูปร่าง เราต้องการวัดตำแหน่ง อันนี้เหมาะสำหรับ ทรี ดี Vision อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าชิ้นงานมีความคมชัดไม่เท่ากัน บางส่วนของชิ้นงานมืด บางส่วนของชิ้นงานสว่าง แม้ว่าเราจะจัดแสงใช้แสงเดียวกัน แต่ภาพที่ออกมาก็คือจะมีส่วนที่มืดและสว่างที่ไม่เท่ากัน หรือว่าในกรณีที่เราใช้กล้องไปตรวจวัดชิ้นงานที่มีความคมชัดที่ต่ำมากๆ อย่างเช่นยางรถยนต์ที่เป็นสีดำมากๆ อันนี้คือคอนทราสต์มันต่ำ มันไม่สามารถแยกได้ยากมากระหว่างร่องยาง ดอกยาง กับตัวผิวยางจริงๆ ข้อที่สามก็คือ ถ้าเราต้องการนำกล้องเข้าไป ตรวจสอบชิ้นงานในบริเวณที่เราไม่สามารถ ควบคุมแสงได้ ซึ่งปัญหานี้เราจะเจอเยอะเวลาเราใช้ ระบบกล้อง Machine Vision กับหุ่นยนต์ต่างๆ เพราะฉะนั้น การใช้กล้องกับหุ่นยนต์ มักจะเป็นระบบ three D Vision ทั้งหมด เพราะเราไม่สามารถที่จะ คุมแสงจากภายนอกเข้ามารบกวนกล้องได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้เป็นกล้อง ทรี ดี สุดท้ายก็คือ ในการที่เราต้องการวัดขนาด ที่มีความละเอียดสูงๆ มี repeatability สูงๆ การใช้ ระบบ three D Vision จะดีมาก เพราะ three D Vision จะมีเลนส์และแสง ที่รวมอยู่ใน ชุดเดียวกัน เป็นโครงสร้างเดียวกัน มีการ calibrate มาแล้วจากโรงงาน เพราะฉะนั้นจะให้ ค่า repeatability ที่สูงมาก ตัวอย่างรูป เราจะเห็นว่า ภาพทางด้านซ้ายมือ เป็นภาพเกียร์แบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพที่มีความคมชัดไม่เท่ากันตลอดทั้งภาพ อาจจะเกิดจากคราบน้ำมัน หรือเป็นลักษณะของตัว ชิ้นงานเอง แบบนี้เราแนะนำให้ใช้เป็น ทรี ดี พอได้ ทรี ดี ปุ๊บเราก็จะเห็นภาพเป็น Height Map เป็นความสูงนี้ขึ้นมา การตรวจสอบการวัดขนาดก็ทำได้ง่ายขึ้น หรือภาพทางขวามือ ถ้าเราต้องการวัด ว่าพินต่างๆนี้ มีการเอียงหรือเปล่า นะหรือว่าความสูงได้ไหม การตรวจสอบด้วยกล้อง ทู ดี จะทำค่อนข้างยาก เพราะเราจะเห็นว่ามันจะมี ปัญหาเรื่องของ lens distortion ชิ้นงานปกติ แต่ถ่ายมาเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนตัวพินเนี่ยเอียงออกไป นะภาพด้านล่างเนี่ยเราใช้เป็นลักษณะของกล้อง ทรี ดี ถ้าต้องการเช็คความสูงของพินเราเห็นว่าพินก็จะเรียงตัวถูกต้องนะสามารถที่เช็คความสูงได้เลย กล่าวโดยสรุปอีกครั้ง เมื่อไหร่ควรใช้ three D Vision อันแรก เมื่อเราต้องการวัดขนาดชิ้นงานนะที่เป็นลักษณะของปริมาตร ก็คือมี x y z ต้องการตรวจจับตำแหน่งต่างๆ ข้อ สอง กรณีชิ้นงานที่มีความคมชัดหรือ contrast ที่ไม่เท่ากัน หรือมี contrast ที่ต่ำ ข้อ สาม ไม่สามารถคุมแสงภายนอกได้ อย่างเช่น การใช้กล้องในระบบหุ่นยนต์ สุดท้าย ถ้าเราต้องการค่าในการวัด ที่มี repeatability ที่สูง ก็แนะนำให้ใช้เป็นระบบ three D Vision three D Vision ในระบบ Machine Vision มีหลายแบบ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในคลิปหน้า ถ้าสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบ Machine Vision ได้ที่เว็บไซต์ Abiz sensor dot com Facebook Abiz Machine Vision ที่ Line at at abiz YouTube Channel ที่ Abiz Machine Vision หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมได้โดยตรงก็คือ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ